เป็นที่ฮือฮาเลยทีเดียวเมื่อเด็กชายคนหนึ่งได้ท้าโซเชียลถ้ายอด follow IG ทะลุ 200,000 เมื่อไหร่จะทำตามที่ top comment บอก งานนี้ก็ว้าวุ่นเลยค่ะ เพราะคำสั่งที่ว่าก็คือให้ไปเมืองไทย โดยหนูน้อยริทแฮริงตันวัย 7 ขวบ ได้โพสต์คลิปลั่นคำท้าช่วงปลายเดือนกันยายนค่ะ ไม่ถึงเดือนก็มีคนติดตาม IG ทะลุเป้า แถมพุ่งไป 300,000 หนูน้อยคนจริงก็เลยต้องทำตามวาจาที่ลั่นไว้ ประเด็นคือ top comment มีคนไลค์เกือบ 3 ล้านครั้ง ได้บอกให้เจ้าหนูบินไปเมืองเล็กๆในไทยทำให้คนไทยยอมรับ ฝึกภาษา ฝึกมวยไทยสักปีครึ่ง ไปแข่งชกให้ชนะ แล้วค่อยกลับมาอเมริกา ไปเป็นนักกีฬา UFC ต่อ เสร็จแล้วก็แขวนนวม แล้วไปนั่งให้สัมภาษณ์ว่าคอมเมนต์นี่แหละคือเหตุผลที่ทำให้สู้ชีวิตขนาดนี้ ด้านเจ้าหนูรีดก็คนจริง บอกว่าถ้าระดมเงินได้เงินตามเป้าแล้ว จะเดินทางมาไทยในช่วงฤดูร้อนที่จะถึง เพราะเขายังต้องไปเรียนและต้องเล่นกีฬา มุ่งมั่นขนาดนี้ทางบัวขาวนักชกมวยไทยระดับตำนาน ก็เข้าไปคอมเมนต์ยินดีให้เจ้าหนูมาฝึกที่ค่ายมวยบัญชาเมฆพร้อมรับปากว่าจะดูแลเป็นอย่างดี งานนี้เจ้าหนูจะตอบรับคำฝึกวิชาหรือไม่ก็คงต้องติดตามกันต่อไปค่ะ